ครับอยู่กับผมนายน้อยกับรถเอบันคับคันนี้อีกแล้วครับ อันนี้ P2 นะครับ อันนี้เราไม่ได้ชวนมินครับ เพราะว่ามินยังไม่มาก็เลย มินอยู่ในห้องครับ โอ้ยต้องขอว่าตั้งกล้องก่อน มากันเลย เดี๋ยวสตาร์ทเครื่องก่อน เดี๋ยว นี่ วันนี้ไม่พลาดครับ อุ้ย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  เวยูสปินดีไลลาวไลลาว ยูสปินดีไลลาวไลลาว ยูสปินยูสปินดีไลลาวโอ้เย่ ไปแล้วกูไปเว้ยนี่เนี่ย อุ้ย ออกมา อุ้ย กูจะย้ายกล้อง ว่าตรงไหนบ้าง โอ้ยรถบรรทุกไปไกลแล้วไปเลยรถบรรทุก ครับ นี่กลับมา อู้ไกลไม่ไกลเอากำลังวิ่งกลับมา จอด สตาร์ทเครื่อง วิ่งบีบแต่ โอ้ยมาทางนี้ สตาร์ทเครื่องเอ้ยสตาร์ท ไปเว้ย สตาร์ทเครื่องได้ครับ กดปุ่มตรงนี้ โอ้ย สตาร์ทได้ครับ กดปุ่มตรงนี้ ครับ อุ้ยรถบังคับลืมดูเลย เดี๋ยวมาเร็วมา มาแล้วกลับมาแล้วรถบังคับรถบังคับกลับมาแล้ว รถบังคับวิ่งกลับมาแล้ว อุ้ยอุ้ยอุ้ย ครับกลับมาแล้วเราไปครับวิ่งก่อนแล้ว อุ้ย อ้า จอด ว้าวไปแล้วเว้ยไปแล้ว อุ้ย เดี๋ยวสู้ อู้ อู้ดูรถคันนี้ดิ ไปแล้วอุ้ยรอกูด้วยดิ นี่ อันนี้ไป แล้วกูไปแล้วกูไปแล้ว อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยดูดิไปทางนู้นล่ะ ดู ดิ ดูไปไกลมาก จอดอยู่กลางอากาศเลย ไปนะ สตาร์ท สตาร์ทมา ถอยหลัง สวัสดีบาคอมครับ อุ้ย กลับมานี่ จะไปไหน จะไปไหนจะไปไหน อุ้ยอุ้ย อุ้ย จะไปไหน สตาร์ท นะครับ นี่ครับซูมที่ลบกันดีกว่า มาซูมที่ลบกัน รถ นี่ครับรถ นะครับ จูจูจู นี่คือรถ ก็คลิปต้องจบเพียงแค่นี้นะครับไว้เจอกันคลิปหน้าอาจจะมีอะไรมารีวิวไว้เจอกันคลิปหน้านะครับบ๊ายบาย นะจุ๊บๆฝากกดติดตามด้วยนะนะ นะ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 กดไลค์ด้วย